จากแอดมินเพจแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นครับ อันนี้เป็นช่อง แบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นครับ ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ ห้าหมื่น กว่าคน ห้าหมื่น กว่าคนนะครับ ผมอยากจะขอเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ เพื่อเป็นแนวทางการลงทุนในหุ้นในหุ้นนะครับ ในมุมมองของผู้ชมผู้ติดตามของทางช่องเนี่ย ถ้าเกิดคุณดูด้านล่างนะครับ จะมีผู้ที่กดติดตามไปแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ยังมีผู้ที่รับชมช่องนะ แต่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยอยู่ สี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ผมมุมมองว่าก็เยอะเหมือนกัน ก็เยอะเหมือนกัน จึงอยากเป็นการ ขอกำลังใจจากทางสมาชิกและ เอฟ ซี ช่องที่ที่เป็นประโยชน์ในมุมมองการทำคลิปของหุ้นขึ้นมานะครับ ขอให้สมาชิกกับ เอฟ ซี ช่องเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นด้วยครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ
HMPRO ครับ บริษัท Home Product Center จำกัดมหาชนที่รู้จักกันเนาะ Home Pro Home Pro นะครับ ดู fact sheet นิดหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยได้อัพตัวนี้เท่าไหร่นะครับ Home Pro เป็นบริการหมวดธุรกิจพาณิชย์นะครับ ลักษณะธุรกิจครับ จำหน่ายสินค้าและให้บริการที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้าง ตกแต่ง ต่อเติม ซ่อมแซม ปรับปรุง อาคารบ้านและที่อยู่อาศัยแบบครบวงจรครับ ขอดูกำไรสะสม Home Pro หน่อยนะครับ ดูได้กี่ปีดูก่อนนะครับ ดูได้จากปี หกสาม หกสี่ หกห้า นะครับ กำไรสะสม Home Pro โอ้โห เหลือๆเลยนะครับ ตอนนี้แตะระดับหมื่นล้านแล้วนะครับ มาจาก เจ็ดพันแปดร้อย นะ แสดงว่ากำไรสะสมเพิ่มขึ้น โอเคนะครับ ดูงบกระแสเงินสดนิดนึงนะครับ งบกระแสเงินสดเราดูทีละตัวแล้วกันนะครับ ดูเงินสดสุทธิจากกิจกรรมดำเนินงานก่อนนะครับ ทำงานได้ตังมาตลอดนะนะครับ แล้วถ้าเทียบ สอง คิว กับปี หกหก กับปี หกห้า เนี่ย ปีเนี้ย ปีเนี้ย ปี หกหก เนี่ย ทำงานได้ตังเยอะกว่าปี หกห้า ด้วยนะครับ มุมมองดี มุมมองดีนะครับ กิจกรรมลงทุนนะครับ ก็ลงทุนมาตลอดครับ ผลจะเป็นลบถูกต้องแล้วนะครับ กิจกรรมจัดหาเงินก็เป็นลบครับ กิจกรรมจัดหาเงินเนี่ย คำว่าติดลบเนี่ย มันหมายถึงว่าเป็นการจ่ายปันผลกับคืนหนี้ อ่า ผลเป็นลบถูกต้องแล้วนะครับ แสดงว่ากำไรสะสมโอเค งบกระแสเงินสดตามเกณฑ์เป็นบวก ลบๆครับ โอเคนะครับ ต่อไปไปดูงบการเงินของโฮมโปรหน่อย ดูงบการเงินอย่าเพิ่งคิดอะไรเยอะนะครับ ไปดูที่รายได้รวมกับกำไรสุทธิก่อน ดูได้ตั้งแต่ปี หกสอง ถึงปีปัจจุบันนะครับ ไล่มาดูกันเลยครับ ปี หกสอง ถึงปีปัจจุบันเนี่ย เราเห็นกันตัวเลขกลมๆประมาณ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ล้านถูกไหม หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ล้านนะครับ แสดงว่าเป็นปกติ แล้วก็ คิว สอง ของปีนี้คือปี หกหก เนี่ย ตอนนี้ สามหมื่นเจ็ดพัน แล้ว ผมจึงมองว่า ถ้าจบปีจบ สี่ คิว มุมมองผมว่าก็ยัง หกหมื่น ล้านกว่าๆเกือบ เจ็ดหมื่น ได้นะ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ที่สำคัญมาดูกำไรสุทธิหน่อยนะครับ กำไรสุทธิของ Home Pro ตอนนี้ ก็ไม่ได้เหวี่ยงอะไรเยอะนะครับ อยู่ในระดับ ห้าพัน ถึง หกพัน ล้านกว่าๆนะครับ แล้วตอนนี้ คิว สอง ปี หกหก เนี่ย ปีนี้นะครับ ก็กำไรสุทธิก็มา สามพัน กว่าล้านแล้ว แสดงว่าจบ สี่ คิว เนี่ย ก็จะ หกพัน หน่อยๆ แสดงว่ารายได้รวมกับกำไรสุทธิของ Home Pro เนี่ย มุมมองทรงตัวได้ดีนะ ทรงตัวได้ดีนะครับ ผมมองเป็นการทรงตัวในขาขึ้นด้วยซ้ำ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ ต่อไปดูหนี้สินหน่อยนะครับ หนี้สินล่าสุดเนี่ยประมาณ สามหมื่นแปดพัน สินทรัพย์รวม หกหมื่นสามพัน ถามว่าหนี้เยอะไหม ก็เริ่มเยอะเหมือนกัน ก็เริ่มเยอะเหมือนกัน เพราะเริ่มเริ่มเกินครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์รวมนะครับ แต่ที่มันจะทำให้หนี้น้อยลงได้เนี่ย เราจะต้องสร้างกำไรแบบสม่ำเสมอ อ่า นะพูดนี้ก่อน แล้วรายได้รวมแบบสม่ำเสมอหรือโตขึ้น หนี้สินมันจะน้อยลง อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นส่วนของผู้ถือหุ้น ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นนิดนึง จาก สองหมื่นหนึ่งพัน เป็น สองหมื่นสี่พัน แต่ถามว่าทรงตัวได้ดีในระดับ สองหมื่น ไหม โอเค ในมุมมองของส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้นนะครับ มูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้ว โฮมโปรเป็นตัวอย่างที่ดี เพราะว่าคุณดูตัวเลขของมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วนะ เป็นตัวเลข หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งจุดสองศูนย์ เห็นไหม ที่ผมกระพริบอยู่นะครับ แล้วคุณดูนะครับ จากปี หกสอง ถึงปี หกหก ในปีปัจจุบันเนี่ย ตัวเลขยังคงเดิม แสดงว่าโฮมโปรไม่มีการเพิ่มทุน เป็นเรื่องที่ดีงามมากสำหรับนักลงทุนนะครับ ชอบชอบนะครับ ต่อไปมาดู อาร์ อี กับ อาร์ เอ ครับ อาร์ อี กับ อาร์ เอ ของ Home Pro เนี่ย ในมุมมองผมแนวคิดผมเนี่ย อาร์ อี กับ อาร์ เอ เนี่ย เกิน สิบเนี่ยแม่งก็หรูหราหมาเห่าแล้วนะ ตอนนี้ โอ้โห สิบ กว่า แล้วอีกอันเป็น ยี่สิบหก นะครับ มุมมองดีนะ มุมมองดีนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปมาถึงมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดครับ Market Cap นะครับ ก่อนที่จะไป Market Cap นะครับ เราประเมินช่วงครึ่งแรกก่อนนะครับกำไรสะสมงบกระแสเงินสดในมุมมองของหน้า fact sheet เราดูสองหัวข้อนี้ มุมมองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรและมุมมองดีด้วยถูกไหมมุมมองดีด้วยนะครับต่อไปมาดูหน้างบการเงินครึ่งแรกครับ รายได้รวมกับกำไรสุทธิก่อนรายได้รวมก็ทรงตัวในขาขึ้นกำไรสุทธิก็ทรงตัวในขาขึ้นอ่ะมันก็ไม่มีอะไรนะครับมุมมองเป็นบวกอยู่นะครับ แล้วก็มาดูเกี่ยวกับหนี้สินสินทรัพย์อ่ะโอเค ตรงนี้ขอติหน่อยว่าหนี้เริ่มเยอะแล้ว หนี้เริ่มเยอะแล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับหุ้นที่ หรือบริษัทใดๆที่หนี้เริ่มเยอะเนี่ยแต่ยังสร้างกำไรได้ต่อเนื่องยังสร้างรายได้รวมได้โตต่อเนื่องและถ้าในมุมมองโตขึ้นถูกไหมหรือมีหรือมีผลิตภัณฑ์ใหม่หรือมีการขยายธุรกิจตัวใหม่ มุมมองเนี่ยถ้าเกิดเราสร้างรายได้รวมมากขึ้นพร้อมกับกำไรสุทธิได้มากขึ้นมุมมองหนี้มันก็จะลดลงอ่าประมาณนี้นะครับต่อไปไปดูส่วนของผู้ถือหุ้นก็เพิ่มขึ้นครับแต่ไม่ได้เยอะอะไรมากแต่ถามว่าเพิ่มไหมก็เพิ่มแหละก็โอเคอยู่นะครับมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วนะครับเป็นตัวเลขตัวเดียวจากปีหกสองปีหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก ห้าปีแล้ว ยังเป็นตัวเลขตัวเดิมอยู่แสดงว่าโฮมโปรไม่มีการเพิ่มทุนนักลงทุนจะชื่นชอบแบบผิดปกตินะครับต่อไปเป็น อาร์ อี กับ อาร์ เอ ก็ก็เกินสิบนะนะครับเท่าที่ผมเรียนมาเนี่ยเกินสิบเกินสิบห้าเนี่ยถือว่า ถือว่าดีมากๆแล้วนะอ่ะประมาณนี้แสดงว่าครึ่งแรกที่เราดูตัวเลขทางงบการเงินของโฮมโปรมาเนี่ยเป็นมุมมองบวกถูกไหมอ่ะโอเคนะครับต่อไปต่อไปนะครับ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเนี่ยโอ้โห Market Cap เขาเป็นเป็นแสนล้านเป็นสองแสนล้านนะครับ ราคาหุ้น สิบสองบาทห้าสิบ ผมก็คงไม่ปั้นหุ้นแนวนี้นะครับเพราะว่างบประมาณเราก็ไม่ถึงนะครับ มูลค่าหุ้นทางบัญชีหนึ่งบาทแปดสิบแปดตังค์ ถ้าคุณซื้อ สิบสองบาทห้าสิบ คุณซื้อแพงกว่ามูลค่าทางบัญชีหกเท่าอ่ะ โอ้ยแม่งโคตรแพงถูกไหมอ๋อโอเคนะครับต่อไปไปดูเรื่องปันผลโฮมโปรเนี่ยเป็นหุ้นที่ปันผลสม่ำเสมอนะ ปันผลสม่ำเสมอนะครับแต่ถามว่าปันผลดีไหมไม่ดีอ่ะ ไม่ดี สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าไม่ดีนะครับเพราะยังแพ้เงินเฟ้ออยู่อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเราวัดกันที่เงินเฟ้อนะปันผลนะครับหุ้นสิบสองบาทปันผลเท่าไหร่ อ่าไปดูกันนะครับเข้าไปหน้านี้แล้วกด เอ็กซ์ ดี นะครับ ปันผลเหรอปันผลปีละสองครั้งนะเท่าที่ผมเห็นนะปันผลปีละสองครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งก็ยี่สิบกว่าตังค์อีกครั้งหนึ่งก็สิบแปดตังค์นะครับผมจะมองว่ากับหุ้นราคาเนี้ยกับหุ้นราคาเนี้ยผมว่าปันผล น้อยไปหน่อยอ่าประมาณนี้นะครับ ต่อไปไปดูข้อมูลสำคัญหน่อยนะครับ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่เทียบผู้ถือหุ้นรายย่อยครับณวันที่เก้ามีนาปีนี้ครับปีหกหกนะครับรายย่อยถือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มเยอะแล้วอืมเริ่มเยอะแล้วนะครับ ไปดูรายใหญ่หน่อยนะครับรายใหญ่ส่วนใหญ่เป็นบริษัทครับก็คือมี Land and House ถืออันดับหนึ่งนะครับแล้วก็มี Q House ถืออันดับสองนะครับแล้วก็ไทย เอ็น ดี วี อาร์ เลยนะครับแล้วก็มีนักทุนรายใหญ่เนี่ยท่านที่สี่เนี่ยถืออยู่นี้เป็นแบบว่า นักทุนส่วนใหญ่จะรู้จักท่านนี้นะครับ อ่าเจ๊เขาก็อยู่นะสำนักงานประกันสังคมนะครับ มุมมองรายใหญ่สามอันดับแรก หรือสองอันดับแรกเนี่ยสองท่านเนี้ยนะครับ ถือก็โอเคอยู่นะเออเป็นเจ้าของที่ชัดเจนอยู่นะครับ แต่ถามว่าในมุมมองผมเนี่ยผมชอบไหมใช่ไหม ผมจะดูกราฟก่อนแล้วค่อยมาดูตัวเลขทางงบการเงินก็เลยบอกก่อนนะครับแต่มุมมองถ้าเกิดผมให้พิจารณาแบบนี้ผมเริ่มไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่ารายย่อยเริ่มถือเยอะเออเริ่มถือเยอะนะครับก็เลยแจ้งก่อนเลยแจ้งก่อนนะครับมุมมองมันแบบว่าเริ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าเออประมาณนี้ประมาณนี้ระวังนิดนึงระวังนิดนึงนะครับต่อไปเป็นด้านข้อมูลหลักทรัพย์นะครับตัวนี้น่าจะอธิบายง่ายนะครับ ผมว่าทุกๆท่านที่เป็นนักทุนเนี่ย ผมว่ารู้จักโฮมโปรทุกคนแหละเออถูกไหมห้างโฮมโปรถูกปะ เออประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็คือห้างโฮมโปรขายวัสดุตกแต่งบ้านอะไรวันนี้โอ้โหโปรโมชั่นเพียบนะครับอ่าประมาณนี้นะมีทุกสิ่งให้เลือกสรรเลยนะครับบอกไว้ก่อนนี่คือหน้าเว็บไซต์ของโฮมโปรครับ ถามว่าตอนนี้ product ใหม่ของโฮมโปรคืออะไรใช่ไหม เท่าที่ผมฟังอาจารย์อาจารย์มาเนี่ย ก็จะมีเมกาโฮมอ่านะครับที่จะไป ก็เรียกนะสูสีกับกลุ่มที่ขายคล้ายๆกันนะครับก็เป็น Global ดูโฮมไทยวัสดุรายใหญ่ๆเนาะรายใหญ่ๆอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ตอนนี้เขาลงไปเหมือน โฮมโปรเนี่ยทำ product เมกาโฮมขึ้นมาเนี่ย ลงไปเหมือนไปเล่นตลาดล่างอ่านะครับแต่เล่นจะไปเล่นตลาดผู้รับเหมาบ้างอะไรประมาณนี้นะครับที่ผมมองนะที่ผมมองนะครับก็ประมาณนี้ครับของโฮมโปรนะครับผมจะบอกว่า ถ้าเราไม่ดูกราฟแล้วเราประเมินตัวเลขทางการเงินเนี่ยเราจะดูออกเลยว่าเราปั้นโฮมโปรได้ถูกไหมเราเข้าใจธุรกิจเรารู้ว่าเขารายได้มาจากไหนถูกไหมรายได้สม่ำเสมอไหมถูกไหมและที่สำคัญเป็นธุรกิจที่สัมผัสได้ คือคุณสามารถเดินไปในห้างเขาซื้อของได้คุณรู้ว่าโฮมโปรขายอะไรอะไรประมาณนี้ประมาณนี้นะครับต่อไปก็เดี๋ยวสรุปแล้วว่าภาพรวมของธุรกิจเนี่ยปั้นได้ถูกปะอ่านะครับแต่ต่อไปคุณต้องไปตัดสินใจที่กราฟด้วยว่ากราฟอ่ะมันเป็นโซนถูกหรือเปล่าแล้วโซนถูกโซนนี้มันปั้นได้ไหมไปดูกราฟโฮมโปรครับ ดูกราฟโฮมโปรครับ ดูกราฟโฮมโปรก่อน ราคาปัจจุบัน สิบสองบาทห้าสิบตังค์ ราคาเส้น สองร้อย วัน สิบสามบาทเก้าสิบสอง ตังค์ ราคาปัจจุบันอยู่ใต้เส้น สองร้อย วัน มุมมองเป็นลง ถูกไหม เทรนเป็นลงใน day นะครับ แต่ก็ยัง ยังต้องดูรอบหุ้นให้ความสำคัญกับรอบหุ้นมากกว่านะครับ อันนี้ปรับไป time frame quarter ลบเส้น สองร้อย วันไปก่อนนะครับ ดูรอบหุ้นก่อนว่า โฮมโปรเนี่ยเป็นหุ้นเก่าเข้าตลาดมานานแล้ว เข้าตลาดมาประมาณปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง เนาะนะครับ แล้วก็ทำราคาขึ้นมาประมาณนะครับ จากอดีตเลยนะ ประมาณจากเศษสตังค์นะครับ ขึ้นมาสูงสุดเนี่ย สิบแปดบาทแปดสิบ แสดงว่า แสดงว่านะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งขาขึ้นถูกไหมนะครับ จากถูกเศษสตังค์ไปแพงอยู่แถวแถวเกือบเกือบสิบเก้าบาท อ่า ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วโฮมโปรเนี่ยเคยย่อจาก สิบแปดบาทแปดสิบ ผมตูตีให้ดูนะ ผมตีให้ดูนะ โฮมโปรเนี่ยเคยทำราคาสูงสุดอยู่ที่ สิบแปดบาทแปดสิบ นะครับ แล้วก็เคยย่อลงมา ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวิกฤตนะครับ แถวแถวเก้าบาท แถวแถวเก้าบาทนะครับ ตอนนั้นย่อลงมาประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่านะครับ แล้วก็ดีดกลับไปอยู่แถวแถวประมาณ สิบหก สิบเจ็ด บาทประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมจึงมองว่า จากอดีต สิบแปดบาทแปดสิบ โฮมโปรยังไม่เคยขึ้นไปแตะถึง สิบแปดบาทแปดสิบ อีกเลย รอบหุ้นในปัจจุบันตอนนี้ผมจะมองเป็นแพงมาถูกแล้ว แพงมาถูกแล้วนะ เพราะโฮมโปรไม่เคย all time high อีกเลย จากที่เคยทำไว้ สิบแปดบาทแปดสิบ บอกไว้ก่อนนะครับ แล้วตอนนี้ก็ย่อตัวลงมาประมาณ วัดให้ดูนะ จาก สิบแปดบาทแปดสิบ ย่อตัวลงมาประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผมจึงมองว่าสรุปรอบหุ้นเป็นแพงมาถูกขาลงในรอบใหญ่ครับ อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ คุณต้องสรุปทุกอย่างให้ได้ก่อน เทรนเป็นยังไง รอบหุ้นเป็นยังไง ถูกไหมนะครับ ถ้าเกิดผมมองแบบนี้ผมจะบอกก่อนเลยครับ สมาชิกกับ เอฟ ซี นะครับ ถ้าเกิดผมมองรอบหุ้นในหุ้นอะไรก็แล้วแต่จะพื้นฐานธุรกิจจะดีขนาดไหน ตัวเลขทางการเงินจะดีเวอร์วังอลังการขนาดไหน แต่ถ้าผมมองรอบหุ้นเป็นแบบนี้นะ รอบหุ้นเป็นแพงมาถูกขาลงนะ ผมจะไม่ปั้นละ อืมผมมุมมองเพราะผมมองว่าอาการไม่ค่อยดีแล้วอาจจะมีการจบรอบได้แต่ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะถึงเก้าบาทไหมหรือมันจะหลุดเก้าบาทไหมมันจะลงไปราคาไหนแต่แค่รู้ว่ารอบหุ้นภาพใหญ่มันเป็นขาลงไปแล้วอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะแล้ววันนี้มาอัพทำไม ไปดูใน day ครับปรับเป็น day ย่อกราฟ ย่อกราฟใน day มาดูอะไรใช่ไหมผมจะให้ดูว่าตอนนี้ครับ เขามีอาการย่อลงมาแถวแถวแนวรับสำคัญ อันนี้เป็นหน้าจอ iPhone นะครับมันอาจจะ ดูแนวรับสำคัญได้แค่สามแนวคือตรงนี้ ถูกไหมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปรับไป time frame week ให้ดูอ่าดูนะดูนะ นี่นี่นี่ขยายให้ดูนะ ผมจะบอกก่อนว่าใน time frame week เนี่ยอย่าสนใจเส้นสองร้อยวันใน week นะครับเราใช้ใน day อย่างเดียวนะครับใน time frame week เนี่ยผมจะบอกก่อนแนวรับแถวเนี้ยครับโห มันเป็นสามจุดใหญ่ๆมากๆนะครับที่มีโอกาสยืนได้แล้วพักตัวเพื่อขึ้นต่อคือตรงนี้หนึ่ง สอง สามใน week เลยนะ ใน week เลยนะนะครับผมจึงมองว่าถ้าตรงนี้เอาอยู่มีโอกาสลงจบเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อแนวรับตอนนี้สิบสองบาทสี่สิบอ่ะทำสีแดงไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปตีกรอบกันนะครับ ปรับเป็น day เหมือนเดิมนะครับแล้วย่อมา ย่อมาย่อมานะครับ แสดงว่าตรงเนี้ย สิบสองบาทสี่สิบตรงเนี้ยเป็นแนวรับสำคัญไปแล้วอ่าถ้าพูดงี้ก่อนนะครับแต่เมื่อวานมีแหย่หลุดนะอ่ะผมให้ดูนะเมื่อวานมีแหย่หลุดนะครับมีแหย่หลุดทำ หลุดแนวรับไปที่สิบสองบาทสามสิบก็คือสิบตังค์อ่าก็คือสิบตังค์นะครับผมก็เลยจะมองว่าในวีคหน้าเนี่ย ถ้าเกิดคนจะเล่นรอบโฮมโปรเนี่ย ในแถวแถวแนวรับเนี่ยมุมมองผมมองว่าความเสี่ยงต่ำจุด stop loss ก็ต่ำจุด stop loss ประมาณ ประมาณยี่สิบตังค์ถึงสามสิบตังค์อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับอ่ะเรามาวางแผนตรงนี้กันถ้า week หน้าโฮมโปรเนี่ย ไม่หลุดสิบสองบาทสามสิบกับไม่หลุดสิบสองบาทสี่สิบเนี่ยเราจะวางแผนเทรดยังไงอ่าประมาณนี้นะครับ
ต่อไปเราจะวางแผนเล่นรอบเก็งกำไรแนวรับแนวต้านโฮมโปรอ่านะครับลุ้นว่า week หน้าจะปิดเขียวสักแท่งหนึ่งอ่าให้ชัดๆยก high ยก low อะไรประมาณนี้นะครับแต่ week นี้เราก็มาวางแผนกันไว้ก่อนว่า กรอบปัจจุบันเอากรอบไหนนะครับกรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวรับในกรอบปัจจุบันแนวต้านในกรอบปัจจุบันอันนี้กรอบสั้นๆก่อนกรอบสั้นๆก่อนนะครับถึงประมาณสักสิบสี่บาทนะครับแต่ถ้ากรอบใหญ่เลยนะครับผมจะมองอย่างนี้นะครับ
กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวรับในกรอบปัจจุบัน แนวต้านในกรอบปัจจุบันแถวๆสิบหกบาทอ่ะประมาณนี้เลือกดูเอานะครับแต่วันนี้ทำกรอบสั้นให้ก่อนทำกรอบสั้นให้ก่อนนะนะครับ แนวรับในกรอบปัจจุบัน สิบสองบาทสามสิบนะครับ แนวต้านในกรอบปัจจุบันสั้นๆเรามองสิบสี่บาทเนาะ สิบสี่บาทนะครับ ครึ่งทางกะด้วยสายตาเอาละกันนะครับ ประมาณ สิบสามบาทยี่สิบอ่าประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ขยายกราฟก่อนนะครับเดี๋ยวจะมองไม่เห็นนะครับ แนวต้านแรก สิบสองบาทเจ็ดสิบ แนวรับ หลังพิงฝาคือ สิบสองบาทสามสิบ เลยนะครับถ้า week หน้ามี volume support ต่อเนื่องเบรก สิบสองบาทเจ็ดสิบ ได้และที่สำคัญถ้า week หน้าตลาดเริ่ม rebound เริ่มเขียวๆนะครับการเก็งกำไรมันก็จะง่ายขึ้นแล้วเบรก สิบสองบาทเจ็ดสิบ ได้แนวต้านถัดไปครับ สิบสามบาท แนวต้านถัดไปเป็นค่ากลางครับ สิบสามบาทสามสิบ ถ้าชน สิบสาม กับ สิบสาม ยี่แล้วย่อย่อก็ไม่ควรหลุด สิบสองบาทเจ็ดสิบ แล้วกลับไปเบรกค่ากลางได้ใหม่แนวต้านถัดไปจากค่ากลางครับ สิบสามบาทห้าสิบตังค์ แนวต้านถัดไปจากค่ากลางครับ แนวต้านถัดไปจาก สิบสามบาทห้าสิบ ครับ สิบสามบาทแปดสิบตังค์ แนวต้านสำคัญในรอบนี้ในรอบสั้นๆของ Home Pro ครับ สิบสี่ บาท สรุปแผนเทรด Home Pro ครับแนวรับแรก สิบสองบาทสามสิบ แนวรับหลังพิงฝาก็ใช้ สิบสองบาทสามสิบ เลยใช้ราคานี้เป็นจุด stop loss จุด cut ตัดขาดทุนหลุด สิบสองบาทสามสิบ ต้องออกแนวต้านแรกวันนี้ สิบสองบาทเจ็ดสิบ ถ้า week หน้ามี volume support ต่อเนื่องและถ้าตลาด rebound ได้ดีไม่หลุดแนวรับนี้ เบรกได้เจอกัน สิบสาม บาทกับ สิบสามบาทยี่สิบ ตังค์ก่อนถ้าชน สิบสาม กับชน สิบสามบาทยี่สิบ แล้วย่อย่อก็ไม่ควรหลุด สิบสองบาทเจ็ดสิบ แล้วกลับไปเบรกค่ากลาง สิบสามบาทยี่สิบ ได้ใหม่แนวต้านถัดไปครับ สิบสามบาทห้าสิบ สิบสามบาทแปดสิบ แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ Home Pro สั้นๆครับ สิบสี่ บาทแผนเทรดเก็งกำไร Home Pro ประมาณนี้ครับ แจ้งไว้ก่อนว่า สมาชิกกับ เอฟ ซี เนี่ยต้องมองภาพกราฟ ถูกกราฟแพงเป็นหลักก่อน ก่อนที่เราจะไปมองธุรกิจกับการเข้าใจธุรกิจ เราจะได้รู้ว่าถ้าอยู่ในโซนกราฟถูกเนี้ยแล้วเราปั้นพอร์ตในธุรกิจที่ดีไปด้วยเนี้ยมันก็จะมีผลพลอยได้ในในอนาคตด้วยว่าเราก็จะได้ปันผลไปด้วย แล้วเราก็จะได้ส่วนต่างราคาในอนาคตด้วย แผนเทรดเก็งกำไรโฮมโปร ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นเพจครับ เป็นเพจนะครับสำหรับการลงความรู้ข้อมูลหุ้นบ้าง แล้วก็แชร์เกี่ยวกับคลิปของช่องแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นบ้างนะครับ ประโยชน์ของเพจคืออะไรใช่ไหม บางครั้งอะครับจะมีสมาชิกหรือ เอฟ ซี บางท่านเนี่ยเขาต้องการขอแผนหุ้น แผนหุ้นตัวนู้นตัวนี้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วอาจจะช้าต้องพูดนี้ก่อนนะครับ การทำคลิปขึ้นมาหนึ่งคลิปเนี่ยกว่าจะอัดวิดีโอกับตัดเนี่ยมันใช้เวลาสักพักใหญ่ๆนะครับ แล้วผมเป็นคนทำงานประจำด้วยนะครับ แต่ผมเนี่ยเป็นแอดมินเพจเหมือนกันที่ขายของออนไลน์ แล้วก็ขายของออฟไลน์นะครับ ส่วนใหญ่หน้าที่ผมจะอยู่ในหน้าจอเป็นหลัก ผมจึงมองว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดในมุมมองของการคอมเมนต์ช่อง อยากจะขอแผนหุ้นตัวนู้นขอแผนหุ้นตัวนี้นะครับ ผมยินดีให้แผนอยู่แล้วนะครับ แต่เป็นการตัดสินใจของเจ้าของพอร์ตเองว่าจะเป็นแนวทางไหนนะครับ ผมจึงมองว่าการส่งข้อความครับ ตรงสีน้ำเงินนะครับ การส่งข้อความทัก inbox เพจมาเนี่ย เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สมาชิกกับ เอฟ ซี จะถามผมได้ ผมจะบอกว่า ทั้งช่องทั้งเพจ ทั้ง ไลน์ แอด ไม่มีแอดมินคนอื่น นอกจากผม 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 ผมจะเป็นคนสื่อสารเองทั้งหมดนะครับ สมาชิกกับ เอฟ ซี เนี่ยวางใจได้เลยว่าคนตอบคือเจ้าของช่อง คือแอดมินเพจคนเดียว ไม่มีท่านอื่น ไม่มีท่านอื่นนะครับ อันนี้เป็น ไลน์ แอด ของช่องครับ ติดต่อเรื่องเรียนออนไลน์ อ่า ติดต่อเรื่องเรียนออนไลน์นะครับ ผมจะแยกไว้ว่าถ้า สมาชิกกับ เอฟ ซี เนี่ย ดูคลิปในช่องแล้ว รู้สึกว่าเข้าใจเรื่องการลงทุนมากขึ้น เข้าใจเรื่องกราฟมากขึ้น เข้าใจเรื่องธุรกิจมากขึ้น หรือเข้าใจเรื่องงบการเงินมากขึ้น หรือโดยรวม ชอบแนวทางการลงทุนแบบที่ผมอธิบายลงไปในช่อง แล้วสนใจเรียนถูกไหม แล้วสนใจเรียนนะครับ ผมอยากจะบอกว่าให้คุณทักข้อความที่เพจมาก่อน แล้วผมเองเนี่ยครับ ผมจะเป็นคนส่งลิงก์ ไลน์ แอดมาให้ ใน ไลน์ แอดเนี่ย จะมีข้อมูลว่า เรียนออนไลน์รอบต่อไปวันไหน ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แล้วก่อนที่จะเรียนเนี่ย ควรมีความรู้พื้นฐานด้านใดบ้าง ประมาณนี้
แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดี ตีเส้นง่าย หรือว่าอยากทำกราฟตามผม เออ นะครับ ให้สมาชิกหรือ เอฟ ซี ของช่องครับ ที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้ โบรกของช่องเป็นโบรก ยู โอ บี Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด ห้า หก เบอร์น้องโอนะ ให้โทรไปก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อยแอดไลน์คุยกัน นะครับ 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 เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ โบรกของ ยู โอ บี เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตาม แต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่ โบกเปิดร่วมกับ ซี จี เอส แล้วใช้ S Pen Mobile ได้ คุณจะเทรดพอร์ตไหน คุณจะเทรด ยู โอ บี หรือคุณจะเทรด ซี จี เอส เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ
สมาชิก หรือว่า เอฟ ซี ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ สมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา ไลน์ ไอ ดี นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอ นะครับ ชื่อน้องโอนะ โบรก ยู โอ บี ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ อืม นะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอ และน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี ทีเฟก นะครับ อืม นะครับ